ค่ะพี่เต๋าเกี่ยวกับพี่ณวัฒน์ค่ะเวทีมิสแกรนด์โพสต์อีกแล้ว
พูดถึงใคร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องพูดถึงใครเขารู้กันหมดแล้วนะคะว่าเขาพูดถึงลูกเกด เมทินี คือพี่ณวัฒน์กับลูกเกดเนี่ยเขาเป็นไม้ไม้เบื่อไม้เมากันนะคะตั้งแต่สมัยแรกๆแล้วตอนที่ลูกเกดโทรไปหาโกโก้อาริยะสุภเลิกแล้วก็ไปวุ่นวายในกองมิสแกรนด์คือณวัฒน์เขาไม่ชอบณวัฒน์เวลาเขาทำพี่ณวัฒน์เนี่ยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยใครข้างนอกไปวุ่นวายไปสั่งอะไรแกไม่ได้แกอยากจะทำอะไรของแกแกก็ทำทีนี้เนี่ยโดยมารยาทแล้วเนี่ยพี่เกดก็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 ไม่น่าโทรไปนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามิสแกรนด์กับอ่าตอนนั้นมันเป็นมิสแกรนด์กับของพี่ลูกเกดนี่ก็จะเป็น The Face เนาะใช่ไหม The Face Thailand เนาะมันคนละเวทีกันระหว่างนางงามกับนางแบบมันคนละโลกกันอยู่แล้วล่ะมันมันไม่มันไม่สามารถจะเป็นเหมือนกันได้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเกดก็เอาไปอ่าก็เหมือนกับว่าบอกว่านางงามที่เดินแล้วยิ้มมันเหมือนคนบ้าทีนี้เนี่ยนางงามเวทีเดียวที่เดินแล้วยิ้มเนี่ยแล้วก็หัวเราะเนี่ยมันมีเวทีเดียว นะฮะก็คือเวทีพี่ณวัฒน์ก็คือมิสแกรนด์ทีนี้จะบอกพี่เกดว่าเวทีพี่วัดเนี่ยไม่ได้หัวเราะอย่างเดียวนะบางทีก็หมุนด้วย <laughs> บางทีก็เต้นด้วยบางทีก็เด้าด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอพูดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยก็หมายความว่าพูดถึงพี่วัดนั่นแหละนะฮะพี่วัดเขาก็เลยเปิดฉากนะยิงอาวุธชุดใหญ่เพราะว่าโดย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 สองโดยธรรมชาติของสองคนนี้เนี่ยพี่ลูกเกดเขาเป็นกลุ่มกปปส เป็นเป่านกหวีดสมัยไล่นายกยิ่งลักษณ์ พี่ณวัฒน์เป็นฝั่งประชาธิปไตยอันนี้พูดได้นะคะเพราะมันเป็นเรื่องจริงเราเข้าไปดูใน YouTube หรือว่าในคลิปวิดีโอก็จะเห็นหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงสองคนนี้ก็ไม่ลงรอยกันอยู่แล้วนะฮะทีนี้พอไปบอกว่าเวทีเขาเนี่ยเวลาเดินแล้วยิ้มแล้วแล้วหัวเราะเหมือนคนบ้าปั๊บพี่วัดก็ทนไม่ไหวเขาก็เลยจัดชุดใหญ่เลยคราวก่อนเนี่ยพี่วัดเคยโทรมาเล่าให้ฟังเขาเราก็บอกว่าพี่วัดด่าแรงมากเลยนะคะนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะเพราะว่าพอมาคราวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกัดกัดกันกัดกันข้ามข้ามไปแค่ปีเดียวนะแล้วก็กัดกันอีกแล้วนะฮะก็คือหมายว่างับกันอีกแล้วนะฮะ มันก็ทำให้คนก็เรียกว่าได้ศึกเกาเหลาชามโตอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งคู่นะฮะเพราะว่าพี่วัดเนี่ยเขาก็ทำนางงามเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเวทีแกตลก เวทีแกขายขำแล้วก็เลยถามแกแกบอกว่าคอนเซปต์แกเป็นอย่างนั้นส่วนพี่ลูกเกดก็มาจากเวที Miss Thailand World ซึ่งเวที Miss Thailand World ในยุคนู้นในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยมันก็จะเป็นเวทีที่ค่อนข้างที่จะเนิบๆเหนื่อยๆเหนื่อยๆถ้าเป็นยุคนี้มาเอาเอาเทปมาเปิดคนก็จะเปลี่ยนหนีเพราะคนจะมองแล้วว่านอนดีกว่านะฮะทีนี้เนี่ยมันมันคนละยุคกันนะฮะมันมันมันไปเปรียบเทียบกันไม่ได้นางงามปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นนะไม่ว่าจะเป็นมิสแกรนด์หรือมิสยูนิเวิร์สหรือบีดีบีนี่ฟิลิปปินส์หรือจะเป็นมิสอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันมันเดินไปหัวเราะไปกันหมดแล้วเพราะว่ามันเป็น acting มันเป็น acting ของนางงาม แต่ละคนไม่เหมือนกัน acting เดี๋ยวนี้นางงามบางคนเต้นออกมาด้วยซ้ำไปนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็พอไปกัดเขาปั๊บเขาก็กัดกลับเลยค่ะเขากัดไล่ยาวเลยนะฮะแล้วก็โดยส่วนตัวเรื่องของการเมืองไม่มันตรงกันข้ามกันอยู่แล้วทำให้พี่ณวัฒน์เนี่ยกัดง่ายยิ่งกว่าเดิมอีกนะฮะ
แล้วพี่เต๋าคิดว่ามามาตรฐานนางงามในปัจจุบันเนี่ยพี่เต๋าคิดว่าควรจะเป็นยังไง
ไม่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 ค่ะเวทีใครเวทีมันค่ะ เราไปตั้งมาตรฐานไม่ได้เวทีพี่วัดเขาก็จะเป็นคอนเซปต์ของพี่วัดปัจจุบันเขาหาดาราเขาไม่ได้หานางงามแล้วเขาหาดาราป้อนช่องวัน เขาไม่ได้เอาตัวใหญ่ตัวสูงไปประกวดเมืองนอกเพราะเดี๋ยวนี้ไปประกวดเมืองนอกไม่ได้เพราะมันติดโควิดเขาหาดาราป้อนช่องวันส่วนเวนนางนางสาวไทยก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมเป็นเวทีเก่าแก่คลาสสิกมิสไทยแลนด์เวิลด์เขาก็เปลี่ยนแล้วเขาก็จะหานางงามที่พูดภาษาอังกฤษเก่งแล้วก็มีมุมมองแบบฝรั่งส่วนมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์เนี่ยของพี่ปุ้ยเนี่ยเขาก็จะหามุมมองแบบฝรั่งพูดภาษาอังกฤษเก่งแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารแล้วก็มีเขาเรียกว่าคอนเซปต์ในการประกวดที่ชัดเจนแต่ละเวทีไม่เหมือนกันแล้วมันแยกชัดเจนเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเวทีทุกคนจะต้องเหมือนกันเหมือนปัจจุบันนี้ไม่ได้ทุกเวทีคอนเซปต์ชัดแล้วถ้าเราเป็นคนแรดไปมิสแกรนด์แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งแล้วสวยไปยูนิเวิร์สไปไทยแลนด์เวิลด์แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงไทยการศึกษาดีชาติตระกูลดีแล้วเกิดมาสวยด้วยไปนางสาวไทย
แล้วแล้วพี่เต๋าคิดว่าพี่เก๋เขาจะตอบกลับมาอีกปะอีกไหมคะ
ก็อันนี้ก็จุกอยู่นะไม่น่าว่าจะไม่รู้ว่าพี่เกดเขาจะตอบกลับหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเกดก็ไม่น่าไปไปไปกัดเขาเพราะว่า ถ้าเราพูดกันตามตรงอย่าโกรธนะห้ามโกรธเต๋านะพี่เกดเองเนี่ยตอนที่ประกวดประกวดมิสเวิลด์เนี่ยที่ซันซิตี้ที่ซาที่ที่เซาท์แอฟริกาเนี่ยเกดก็ตกรอบแรกนะ เกดเป็นนางงามที่ตกรอบแรกหลายคนอาจจะเถียงว่าเกดได้ Beauty Queen of Asia แต่ว่าเวทีรางวัลนี้ไม่ได้ประกาศบนเวทีนะคะคือกลับมานอนบ้านแล้วก็ถึงประกาศค่ะ แล้วก็คือพูดง่ายๆก็คือนางงามตกรอบนะฮะ มิสปิวมิสเตอร์ทีนี้เนี่ยไปกัดเขาไม่ได้พอไปกัดเขาก็ต้องเจออย่างนี้แล้วปากพี่ณวัฒน์ไม่ต้องสืบนะฮะหมอไม่รับเย็บค่ะ
พี่เต๋าคิดว่าเรื่องนี้มันจะแบบเขาสามารถกลับมาลงรอยหรือว่า
ไม่ลงไม่ต้องมาถามเรื่องลงรอย
ดีได้ไหม
อีบ้าเขาด่าขุดด่าขนาดนั้นด่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ว่าเคยไปดูงานเขาแล้วก็ส่งเด็กคนหนึ่งพี่เต๋าก็อยู่ปีนั้นแล้วเด็กพี่เกดก็ เป็นเดอะเฟสมั้งรู้สึกนะเขา train แล้วก็ไม่เข้ารอบไม่เข้าห้าเขาลุกขึ้นแล้วก็ออกไปเลย เขาโว้ยเขารู้หมดพี่วัดเขาจำหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยยากพี่บอกเลยว่ายากเป็นไปไม่ได้พี่วัดเขาจำหมดยากพี่บอกเลยเขาจำหมดเลย เขาเขาไม่นู้นเขาไม่สนใจด้วยเขาไม่แคร์ด้วยเพราะว่าเขาอยู่ช่องช่องวัน แล้วพี่เกดเนี่ยตอนนี้เขาทำนางแบบเดอะเฟสแล้วก็เดอะเฟสไม่มีแล้วอ่ะ มันไม่มีแล้วอ่ะ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะก็ต้องถูกพี่วัดกัดตลอดนะคะ